왜?
안 녕.
먹어봐. 보여?
นู่นไง 저기 있어요.
음,
오빠 어디 있어?
여기.
여기 이띠야 신고. <laughs> กินกูเอ่อ <laughs> กาบ
어디 있어 지금?
ีมิดาอ๋อทำหน้าดีๆ กูจะพังไปออก YouTube <laughs> ฮะอาเปาอยู่บ้านเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บิว ครับ
คนรอ
ครับ นางจำเธอได้แหละคู่คู่ต่อยเธอ
세벤에 왔습니다. 난 여기가 제일 좋아, 태국에서. 쏨땀 사러 왔습니다. 여기 쏨땀 맛집이래요. 끄라비에 있는 쏨땀 맛집이라.
อ๋อ นี่ไง ออเดอร์
음, 어, 라왕.
มาเราเขียนให้
음, 여기서 주문하나 봐요. 오, 여기선 또 이렇게 먹을 수도 있네. 아씨, 깜짝이야.
เอาเธออยากกินอะไร เอานี่มันมีปูปลาร้ากุ้งสดด้วยเอาไหม
원래니?
ใช่ เอาไหม
เออใส่กุ้งสดโอป้าตำไทยนะ
음,
แล้วก็ตำไข่เค็มกินข้าวไหมพวกเรากินข้าวกันแล้ว
뭐, 뭐 뭐 시켰어?
ส้มตำปูปลาร้า
솜땀 보발라,
ส้มตำไทย
탐타이,
ลาบหมู
나무,
อืม คอหมูย่าง
커 모양,카오 모양,
แล้วก็ คอคอ
커,
เอออีกคอหมูย่าง
커 모 양, 커 모 양, 어,
อ่า
마이로, 어?
ต้มแซ่บ
쏨셉,
เออ
음, 몰라?
ต้มแซ่บกระดูกหมา
쏨셉 가득 마,
เออ <laughs> กระดูกหมูหมู
막, 아, 무,
หมูลูกุงบอกก็อ่า
어, 여기서 혼자 만드시나 보네.
아니 이거 온 이산 스타일.
사마한? 어,
네, 이거 이름 이거 쏨 솜땀อาหารอีสาน
심송땀 아한 일산이야?
อ่าอาหารตามสั่ง
어,
ฮึไม่น่ากินเลยเธอ อืม โอ้ ลูกไม่ดื้อ
와, 하늘의 별이 그 냥
แม่มันแม่มันแม่มันดื้อ
별이 그냥 딱 하나밖에 안 보이네.
พูดให้ฟังเว้ย
별.
แม่มันอ่ะบอกอันนึงไปอีกอันนึง
<laughs> 음.
มะนาวเจ้าจ้ะ
야, 빨라.
ปลาร้า
저게 빨라입니다. 빨라. 못 먹어요.
ลา อืม 냄새 좋아 좋다
오, 냄새 딸.
민자다 여봉
야, 저거 뚜껑 살짝 열었 는데 냄 새가.
อืมทูแฮนด์คน บอกว่ากูใช้รถลากเลยมึง
얼음 사러 갔어요. 잘하는데.
เปิดผิดตู้
어?
แล้วเปิดปุ๊บเจออะไรรู้ไหมโอป้านางกินช้าง
와, 맛있 겠다.
อีเช่
음, 아니야, 아니야, 오빠 먹을게.
มีแล้วเกิดเหมือนกันแล้วเอามีอยู่ในตู้นะนี่ก็หมอพ่อ
솜땀 맛있다고요?
อาชีบอกว่า
다시 또 왔어요. <laughs> 어? 이거 another woman인데?
อันนี้ลูกลูกสาวตัลตัล
메이크업? 이거, 이거
เธอเอาสองตำเลยส้มตำยังได้ไหม
일, 칠, 칠, 육, 육, 구, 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 육, 구. 저기 계속 가는 걸 보세요. 와, 여기 이 사람들이 진짜 많네요.
가자.
여기, 여기 inside 코인 있어.
어, 있 어? 네. 오, 잘한다. ส้มตำ
쏨 솜땀.
สนุกเธออยู่นู่นน่ะ แบบ อืม เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่นะอืมเราเราจะเอง ผักบุ้ง
กับตำปลากับตำเอ่อปูปลาร้าร้อยสามสิบ
닭봉.
โว้ยเชฟมึงนั่นแน่ปลาพยูน
좋네.
ไม่ไม่เรียกกับเกียวเหมือนกันเขาไม่เจ้าชู้เธอถ้าเหมือนเขารักใครก็คือจะรักคนนี้ไปตลอดต่อให้ผู้หญิงอีกคนนึงจะมาสะกิดจะมาอะไรก็ได้เขาจะด่าเลย ฉันมีภรรยาแล้วนะเธอไม่
왜?
ว้าชาลาเต้ว้า
아,
กำใจโซ
ที่จริงเช่ต้องไปซ่อมรถและพี่เปียซื้อไอโฟนสิบสาม
โอ้
ผิดแล้วเช่
เราไม่อยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมเอาไว้ทำไมขายไม่ดีกว่าเนอะ ขายให้คนเช่า ของส่วนตัวแล้วก็เก็บซะของที่ว่านั่นแล้วก็ให้คนใช้ไป
ไม่ไปอาบน้ำเหรอเจ๊ก็ไม่ได้เหรอ
เอาใครจะมาเช่าวิลล่าอย่างเงี้ยเขาก็เช่าอยู่เช่าโรงแรม
ไปเลย เอา อาบน้ำมั่ง ไปเราไปอาบน้ำ
ก็มี
นั่นไงโทรศัพท์ไปไหนแล้ว
ของเราไม่เหมือนเพื่อน เดี๋ยวค่อยมาเอาปิดตัวปิดตรงนี้ กระเป๋าเปียเหรอกระเป๋าเช่เหรอกระเป๋าเช่เหรอ